สวัสดีจ้า มาอีกแล้วจ้า ก้อยบักม่วง มื้อนั้นก้อยบักม่วงใหญ่ มื้อนี้ก้อยบักม่วงน้ำดอกไม้จ้า EP 2 เนาะ มาเบิ่งว่ามื้อนี้ อันสิกินได้หลายบ่ ใส่เผ็ดกว่าเก่าอีกจ้า มาซิมกันเลย ตอนใหญ่ๆ เลย หอมแดงจ้า มันก็บ่ค่อยส้มเนาะ ขนาดเป็นน้ำดอกไม้เลยเนี่ย นัว ว่าใส่น้ำปลาแดกไปบักหลาย ซดจักคำก่อน ลูกมาเอิ้นไปเปิดโทรทัศน์ให้พี่น้อง มาหั่น เอามากินต่อจ้ะ นัวน้ำปลาร้า ผู้ใดกินหอมแดงบ่เก่ง ลองเอาไปใส่กับยำบักม่วงส้มๆ เบิ่งเด้อจ้า มันสิซ่อยตัดส้ม มันสิออกหวานๆ เลยจ้า ลองเบิ่งเด้อ ความส้มของบักม่วงอะ มันสิตัดอันความหืนของหอมแดงนะจ้า ลองเบิ่งเด้อ ตอนนี้ต้องไง จุ่มก่อน ซดอีกก่อนพี่น้อง จั่งส่วง วินแดดเนาะ แดดมันฮ้อนคักมื้อนี้ เริ่มเผ็ดแล้วบัดนี้ เข้ากันดีแท้ๆ น้ำอัดลมกับอันบักส้มเนาะ บ่ไหวแล้วจ้ะ บ่เบิดคือเก่า เดี๋ยวสิเอาไปใส่กล่องแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ มื้อหลังกินก็แฮงนัวกว่าเก่าอีกจ้ะ เพราะว่ามันสิเข้าไปในตอนบักม่วงเนาะ น้ำมันปลาร้าแหมจ้ะ วันนี้ไปก่อนจ้า